สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะห่างหายกันไปสองวันอีกแล้วนะคะโหต้องขอประทานโทษทีนะคะ ถึงเจจะไม่ได้ลงคลิปยาวนะคะ เจเจก็ยังมีคลิปสั้นนะคะ ลงอยู่ตลอดตลอดนะคะ ทุกวันนะก็ถ้ายังไงนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะอ่ะนอกเรื่องกันไปใหญ่แล้วนะคะ วันนี้นะคะเจจะมารีวิวนะคะ รถตัว Isuzu นี่ด้านหน้าเลยจ้า เป็นตัวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งคันนะคะ สีหายากมากนะสำหรับสีนี้นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ หรือว่าจะถูกจะแพงนะคะ ก็ต้องแดงไว้ก่อนนะคะสำหรับตัวรถคันด้านหน้านะคะ เป็นตัว Isuzu Mu X นะคะ ตัวนี้เป็นตัว The ONYX นะคะ เครื่อง สามพัน นะ สามจุดศูนย์ นะคะ ขับ สอง คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ โห ราคาคันนี้ค่อนข้างที่จะ สมราคานะนะราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์ใช้ไปนะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง โอ้โห เลขมงคลมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เก้า อะไรก็ เก้า นะไปไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายด้านในรถกันดีกว่าจ้า อันนี้คือพอดีว่าเจนนะคะ ได้รับอานิสงส์จาก <laughs> จากทางทีม marketing นะคะเมื่อสักครู่นะคือคันนี้อยากจะบอกแอบกระซิบนะคะว่าคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะคะ แล้วก็ทาง ทีม marketing นะคะเพิ่งถ่ายไปเมื่อสักครู่นะคะ ยังไม่ได้ดับเครื่องเลยนะคะ เจนก็เลยแอบสอยนะคะ มารีบถ่ายลงช่องของตัวเองก่อนนะคะไปนอกเรื่องใหญ่แล้วต่อเลยนะคะ นี่นะคะ ไฟหน้านะคะเป็นตัว multi-reflector แล้วเรียบร้อยนะ ตรงนี้เป็นไฟ daytime นะคะ running light ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบสองชั้นนะ สวยสวยบอกเลยนะคะ ก็คือตัวเนี่ยที่ครอบนะคะ โคมในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะมีโคม พลาสติกตรงนี้ค่ะขอบสีดำนะคะ มันทำให้ตัดกับตัวสีตัวรถนะคะ นี่ดำตัดกับแดงนะ อ่ะไปเดี๋ยวไปดูรอบๆกันดีกว่านะคะ คันนี้นะคะได้เป็นยาง Bridgestone นะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กแบบ two-tone นะคะ อ่า เป็นล้อแบบแบบ two-tone นะคะ ของ Isuzu เลย นะ ในส่วนของปียางนะคะ ปียางคันนี้ได้เป็นปีที่ติดมากับตัวรถนะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้นะไปดูดูในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ด้านใน อย่างที่เจบอกนะคะ อาจจะมีฝุ่นนะคะ เลอะ มานะคะ ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะอะไร เพราะรถคันนี้นะคะเพิ่งจะเข้าใหม่ นะคะคันนี้รถคันนี้เพิ่งจะเข้าใหม่นะคะ ก็แค่ทำความสะอาดนะคะภายนอกนะคะปุ๊กปิ๊กนะคะต่อ อ่าปิ๊กแบบว่าเบื้องต้นนะคะ ก็ยังไม่ได้แบบอ่าทำการอัดฉีดนะคะ แล้วก็ทำแบบจัดเต็มนะ นี่นะคะ แผงประตูนะคะ จะเป็นคุมโทนสีดำนะคะกุญแจเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะคะคันนี้นี่ เจ้าของเดิมเขาหุ้มมา อ่าซื้อไม่ใช่หุ้มดิเขาเรียกว่าอะไรซื้อปลอกนะคะ มาใส่เพื่อที่จะกันไม่ให้มันสึกหรอเนาะ ก็อ่าคิ้วกันสาดนะคะโอ้โห คิ้วกันสาดติดมาให้พร้อมนะคะด้านบนมีแหลกหลังคานะคะ มีบันไดขึ้นให้นะคะ ในส่วนของตัวด้านข้าง อ่า นี่นะคะกระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะนี่ เลื่อนอ่ะเลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อย อ่าเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง สีดำเลย นะเบาะหนังสีดำเลยเลยนะคะ สวยๆ ไม่ขาดนะ อันนี้คือสภาพมาเดิมๆนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ อ่า ปูพรมกระดุมนะคะ มาให้เรียบร้อยเลย อ่า ค่อนข้างใหม่ เพราะว่ามันจะได้ทำให้ตัวรถนะคะ ค่อนข้างใหม่นะคะ มีนะ มาขึ้นรถกันดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนะคะ เรื่องนี้ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ นี่ อันนี้คือเจนกำลังสตาร์ทรถอยู่นะ ยังไม่ได้ดับเครื่องแต่อย่างใดนะ อ่า คอนโซลหน้านะคะ เป็นแบบ two-tone เพราะมีพลาสติกตรงนี้ค่ะ สีเทานะ แล้วก็เป็นสีดำนะคะ คุมโทนด้านบน ตรงนี้ก็เป็นหน้าจอนะคะ Navigator นะคะ แอร์นี่ปรับ manual นะคะ แอร์เป็นตัวแอร์ปรับ manual นะคะ อ่าโอ้โห ว่าแล้วทำไมถึงร้อน เพราะไม่ได้เปิดแอร์ โอเคนะก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ รับสายโทรโทรออกได้นะคะ ตรงนี้เลย ไฟ เปิดทุกดวงค่ะ เปิดใช้ได้หมดนะนี่พลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะคะ ความใหม่ของ ของอ่าตัวหลังคาด้านบนนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะ คันนี้มีแอร์แบ็กให้สี่ใบนะสำหรับคันนี้นะคะ แอร์แบ็กสี่ใบตรงนี้ก็สำหรับเสียบนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ เนาะ อ่า ยู เอส บี เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ อ่า เดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่านะคะ ไปดูด้านหลัง ขออนุญาตนะคะ ลงจากรถเนาะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นโคม จริงๆอะตรงนี้มันขัดได้นะ แต่เจอยากจะรีวิวนะคะ ให้ดูแบบเรียวๆนะว่าที่เรารับมาเนี่ยนะคะไม่ได้มีคือสภาพง่ายๆเลยอ่าประตูท้ายนะคะ ประตูฝาทงฝาท้ายเนี่ยไม่ได้มีการจิ้มมา ไม่ได้มีการชนมานะคะ ก็อยากจะให้ดูแบบเรียวๆนะ อ่า ตรงนี้นะคะที่จะบอกว่าจริงๆเป็นสีโครเมียม ทีนี้เนี่ยก็คือจากการใช้งานเนาะอ่าอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ ผ่านฝนมามันก็อาจจะมีขึ้น อ่า มีมีแบบว่าเลอะนะคะ ไม่ได้ไม่ได้สวยงามนะคะ แต่ตรงนี้นะคะเจเจอยากจะบอกนะคะว่ามันขัดได้นะคะ ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ อ่า ในส่วนของเบาะนะคะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังนะคะ ลายเดียวกันนี่แหละนะ แล้วก็ อ่าตัวตัวเบาะนะคะ มันสามารถพับได้นะคะ แบบ อ่าอะไรนะสี่สิบหกสิบนะคะ อันนี้ก็คือพี่เขาพับให้คลิปที่แล้ว <laughs> ก็คือพี่อีกท่านหนึ่งค่ะที่ถ่ายของ marketing เนี่ยคือเขาพับเอาไว้นะคะอึ๊บเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นตรงนี้ จริงๆอ่ะภายด้านหลังมันกว้างนะ อ่ะเดี๋ยวมาแวะตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปด้านหลังเนาะ ตรงนี้นะคะ มีจอกลางให้นะคะนี่ ใช้ได้ทุกอย่างนะบอกเลยนะคะ ใช้ได้ทุกอย่างนะสำหรับ อุปกรณ์นะคะ ตรงนี้อาจจะมีลงยันมานะ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะคะ ไม่ไม่ได้ใช่ปัญหาอะไรเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แล้วก็ไม่ได้เพื่อที่จะคลิปยาวจนเกินไปนะคะ อันนี้นะมีคาดเอวนะคะ ด้านหลัง ยาวๆนะคะ สัญลักษณ์ Isuzu นะคะ MU-X คันนี้โหสวยนะ ก็ทำดีไซน์ได้มาแบบว่าสีดำตัดกับสีแดง งดงามไปเดี๋ยวเปิด ฝาท้ายดีกว่า เพราะว่าไหนๆก็สตาร์ทเครื่องแล้วเอาทำให้มันครบเลยเนาะ นี่นะคะ ก็หลังจากที่พับเบาะเนาะเหมือนว่าพี่เขาพับเบาะให้ให้ทางอันนี้ดูเขาคือถ้า อันนี้จริง ๆ มันวางของได้อีกเยอะนะสำหรับโดยสารแค่แบบว่าสี่คนห้าคนนะก็ อ่าโดยสารแค่ตรงด้านหน้าเนาะตรงนี้ก็คือสามารถวางของได้อีกเลยนะพอว่าพับเบาะนะคะ ทางฝั่งผู้โดยสารตอนที่สามเนี่ย ก็เรียบนะคะ ราบไปกับ ราบราบไปอ่าเป็นไปแนวเดียวนะคะ ก็ไม่ได้มีคลื่นแบบอะไรค่อนข้างโอเคเลยอะนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ นี่ อาจจะมีเลอะเปื้อนนะคะ ก็อย่างที่บอกเลย เพราะว่ายังไม่ได้ทำการสปานะคะ ยังไม่ได้ชงเลยนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะคะ เจนได้นำมารีวิวให้ชมนะคะ ก่อนใครเลยนะคะสำหรับคันนี้ยังไม่มีใครได้รีวิวเลยนะคะ นอกจากทีม marketing นะคะ แต่ marketing กว่าจะตัดต่อนะคะ เดี๋ยวเจนลงก่อน <laughs> เดี๋ยวเจนลงคลิปก่อนนะคะ ไม่ต้องห่วงบอกเลยนะคะว่าชมก่อนใครแน่นอนอันนี้นะคะนี่ ให้ดูนะคะตัวนี้นะฝาท้าย ฝาท้าย อ่า เสียงหลงแล้ว โอ้ย นี่นะคะ นี่ ดูตรงไหนอีก อ่ะ ยังไม่ได้มีรอยขันนะ เห็นไหมฝาท้ายเดิมนะคะ อย่างที่จะบอกเลยนะคะ รถที่เจนะ บริษัทเพชรยนต์เรานะคะ เรื่องอ่าตัดต่อตัวรถนะคะ ชนหนักไม่มีแน่นอนนะคะ เรารับประกันได้เลยนะคะ ที่เรานะคะ มี warranty ให้อยู่แล้วนะคะสามสิบวันนะคะ ออกรถที่เราไปนะคะ รถเป็นอะไรสามารถกลับเอาเข้ามาให้เราดูได้นะคะ เรารับผิดชอบให้อยู่แล้วนะคะ เรามี warranty ให้อยู่แล้วนะคะสามสิบวันนะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ สิบปี ห้า ปีนะคะ มีอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะเซ็นให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะ เรื่องนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แล้วก็ สอบถามนะคะ รายละเอียดอย่างอื่นนะคะ ทักแชทเจนเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจนจะทวนอีกทีนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว Isuzu Mu X นะ ตัว The ONYX นะคะ สามจุดศูนย์ ขับ สอง นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ กับราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งใช้งานไปอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถที่น่าขับมากเลยนะ ถ้าเจมีตังค์นะเจก็จะซื้อนะคะ อ่า ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า